สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็จะมาทำยำมาม่ารวมมิตรไข่ยางมะตูมเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ แล้วก็มาติดไฟกันนะคะ อุ้ย ตกใจโอ้ยเดี๋ยวเราก็มาเอาน้ำใส่ ตั้งน้ำไว้ให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะใส่ประมาณแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดนะเราก็มาแกะกุ้งไว้ สับหมูก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าจะแกะกุ้งก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราก็มาสับนะคะให้เป็นหมูสับ ค่ะละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะกุ้งนะคะ แกะเสร็จแล้วแล้วก็ผ่าหลัง แล้วก็เล็งไส้ขี้มันขี้กุ้ง เตรียมไว้ลวกนะคะแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเอามาม่ามาลวกก่อนนะคะ แล้วก็มา ตัดก่อนนะคะ แล้วก็จะเอามาม่าไปลวก แล้วก็เร่งไฟนิดนึงให้น้ำมันเดือดเยอะๆหน่อยเอามาม่าลงไป อันนี้จะทำ2ห่อนะ อันนี้ก็จะทำ2ห่อ ลวกทีละห่อก่อนหม้อมันเล็ก ก็เลยต้องลวกทีละห่อ ลวกให้เส้นมันนุ่มนะคะแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมา เส้นนุ่มแล้ว ค่ะ นุ่มไหมนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยว ขึ้นอีก เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้ง มาลวก กุ้งมาลวก ลวกไม่ต้องนานนะคะ ลวกพอสุก สุกแล้วค่ะ กุ้งทั้งมาม่าเลยรวมกันไหนๆก็จะยำมาม่าอยู่แล้วก็ต้องทั้งกุ้งทั้งมาม่ารวมกันเลยค่ะ ก็เอาหมูมาลวก ลวกให้พอสุก หั่นครึ่งนะคะ ค่ะแค่นี้ก่อนค่ะ ก็เอามาลวก ทั้งกุ้งทั้งปูอัดเลยค่ะตักขึ้นให้หมด แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องไว้ก่อน ก็เครื่องมาม่าก่อนนะคะ เครื่องมาม่า2ห่อก็ใส่ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตำพริกโลเลยนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็พริกแห้งตามด้วยพริกแห้งแล้วก็มาผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตำ ก่อนนะคะ ตำก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะพอหยาบๆ โอ้ยกระเด็นกระดอน สำหรับอายุขนาดนี้ มันจะขาดสาดเข้า ขึ้นเลย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรุงน้ำยำ อันดับแรกเราก็ ใส่ เครื่องมาม่านะคะใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้หมดเลย มะนาว2 ลูกก่อนนะคะ ก็น้ำปลา1 ช้อนก่อนนะ น้ำตาล1 ช้อนชาพูนๆหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุก 2 3 4 5 ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็คน ให้เข้ากัน เสร็จแล้วน้ำยำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอาไข่ไปลวกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาตอกไข่ใส่ถ้วยก่อน ตอกทีละฟองนะคะเราเอาไปลวกแล้วค่อยๆวางลงไปนะคะถ้าหากวางแรงและไข่มันจะกระจาย ค่ะ เดี๋ยวเราก็รอให้มันไข่มันสุกก่อนนะคะ รอประมาณ5 นาทีค่ะ แม่ว่าจะไม่ให้ไข่มันกระจายมันก็กระจายเหมือนเดิม นี่ค่ะไข่ก็ สุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นไข่ ยางมะตูมเดี๋ยวแม่ก็จะตักขึ้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่จะตักไข่ขึ้นมาได้สวยงามไหมคะ เดี๋ยว หาจานมา จานใส่นะคะ โอ้โหได้ นึกว่าจะ แตก ก็ลวกอีกฟองนะ ค่อยๆเอาลงนะคะไม่งั้นไข่มันจะกระจาย ลวกประมาณ5นาทีนะคะ ก็จะได้ไข่ ออกเป็นกลมๆสวยงาม การลวกไข่มันก็ ยากอยู่นะคะ ตอนแรกแม่ก็นึกว่ามันจะง่ายๆ แต่พอมาลวกเอาจริงๆอ่ะ บางฟองมันก็สวย บางฟองมันก็ไม่สวย สุกแล้วค่ะ อีกฟองนึงเราก็ค่อยตักนะคะ มันจะตักได้ไหมเนี่ย ได้แล้วอีกฟองนึง ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะ เราก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มยำกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการยำ อันดับแรกก็คือเอาน้ำยำใส่ก่อนนะคะ ใส่ไป4ช้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็คนก่อน ยำ ก็ยำคนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวจะเทใส่จาน เทใส่จานก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เอา กุ้ง เอาหมู เอาอัด มาวางเรียงๆนะคะ แล้วเราก็เอาไข่ที่เราลวกไว้
ต่อไปแม่ก็จะมาหั่นมะเขือเทศหัวหอมใหญ่จัดใส่จาน และโรยด้วยต้นหอมผักชีให้ดูสวยงามน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็เอาน้ำยำที่เราปรุงไว้แล้วเอามาราด กันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน พอดีเลย อร่อย รสจัดจ้าน เผ็ด เผ็ดพอดีพอดีค่ะ แต่ไม่ได้เผ็ดมาก เปรี้ยวพอดี หวานพอดี สามรส เดี๋ยวก็จะแหวกไข่ให้ดูนะคะ ไข่ยางมะตูม นี่ดีกว่า นี่ค่ะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไพด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยค่ะ